ถ่ายเอาพุ่น
บ่ ข้อยสิเอา ข้อยเว้านี่
โอ้ เจ้าสินั่งเว้าเอง
สวัสดีจ้า มาทักทายยามมื้อแลงจ้า อันนี้ก็อยู่กาฬสินธุ์เด้อจ้า สู้กันไปเนาะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดล่ะ เฮาอยากเป็นคนดังเนาะ
มันอยากผ่าน
มันอยากผ่านแหมพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดคือสิผ่านเนาะ สู้กันไป เดี๋ยวก็ผ่าน ปังๆ ไปด้วยกันเนาะพี่น้อง
เจ้าลงเดียวมา
อันเขาเจ้าว่าลงไลฟ์สดลงนี่ เอายอดนาที ก็เลยลองเบิ่ง เฮ็ดเบิ่งจ้า แต่เก่าก็เฮ็ดอันคลิป เฮ็ดคลิป เฮ็ดช็อปบ่ เขาเจ้าว่าช็อป ช็อป ช็อป ช็อต อัน
ช็อปจักช็อป
คนเว้าบ่ถ่องเนาะพี่น้อง เว้าไปเว้ามาก็จะขัวเจ้าของพร้อม
มันก็เว้าให้ออกมองเจียววอง
สู้กันไปเนาะ เทื่อมันดัง เทื่อมันปังคือเพิ่นเนาะ เห็นแต่เพิ่นเฮ็ด เพิ่นไลฟ์ ก็เลยออกมาไลฟ์ มาไลฟ์สดเบิ่งจ้า สู้ๆ เนาะ ลองเฮ็ดเบิ่งจ้า ลองเฮ็ดเบิ่ง สู้ไปด้วยกัน เดี๋ยวก็ผ่านเนาะพี่น้อง อันบางคนเพิ่นก็ว่าเฮาเป็นผีบ้านะหวา บ้าก็ซ่างเพิ่นดอก ก็สู้ไป สู้ไปด้วยกัน เดี๋ยวก็ผ่าน
ไลฟ์เอา 5 นาที ฉันจะเอาลงสด
ได้ 5 นาทีก็จักได้ 5 นาทีก็บ่ได้ดอก ป้าล้อมเอ้ย ข้อยได้เอาส่ำนี่ล่ะ
เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ได้
นาทีหนึ่ง
โอ้ เออ เอานาทีหนึ่งก็ได้
มัน สู้สู้ไปด้วยกันจ้า เดี๋ยวก็ปังเนาะพี่น้อง นั่งไลฟ์สดก็อย่าอายเจ้าของ
บ่อายแล้ว เอาว่าแล้วไปลงมา
เอาเพลงใส่กะเฮ็ดจั่งใดล่ะ
เอาว่าเจ้าสิไปหยัง
เอาส่ำนี้เนาะจ้า สู้ไปด้วยกัน